สวัสดีครับพี่น้องปอกปายสุขุสุคนปอปอกับผู้ข่าวผู้สุดแนน บ่าวผู้ให้หัวใจเกษตรครับ มาเยี่ยมมายามถามข่าวพี่น้องสุขุสุคนคือเก่าเหมือนเดิมครับกับบรรยากาศดีๆตอนเช้าๆนะครับอยู่ที่ ศูนย์ส่งเสริมการควบคุมไฟป่าอุดรธานีครับเมื่อนี้ผู้ข่าวผู้สุดแนน เขาเว้นนะครับ เมื่อคืนกับฝนตกจุบดคืนครับ ก็บ่ได้ตกแห้งดอกกะลิ้นแซงแสะแซงแสะนี่แหละแต่ว่า ก็ น้ำก็ไหลครับสิพามาเบิ่งน้ำห้วยเชียงลี กับเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กนะครับที่ใช้ในทำการเกษตรของพี่น้องตำบลกุงไฟของเฮา นะครับ พายุเข้านะครับพายุโนรูนะครับเข้าก็มีผลกระทบนิดหน่อยนะครับสำหรับกับชาวนา แล้วก็น้ำห้วยเชียงลีก็สูงขึ้นจนท่วมสปริงเวย์หมดแล้วครับ แต่สิพาไปเบิ่งน้ำครับ สำหรับบรรยากาศครับก็ รู้สึกว่าโอเคครับ พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำ น้ำครับ น้ำห้วยเชียงลี นี่ก็เป็นสา สา น้ำมาหลายพี่น้อง สาเลี้ยงปลาไว้กั้นไว้กัน ก็สิออกบ่แล้วล่ะคิดว่า ครับปูนครับ น้ำขึ้น มาสูงเติบครับ จนท่วมสปริงเวย์พุ่นครับสปริงเวย์อยู่ไกลๆพุ่นครับเสียงน้ำจากจากอยู่พุ่น นะครับอ่างห้วยเชียงลีก็เป็นอ่างเก็บน้ำ ถือว่าขนาด เล็กนะครับเล็กไปถึงกลาง นะครับที่ใส่ในการเกษตรสำหรับพี่น้องชาวบ้านตำบลอูไฟแล้วก็ใกล้เคียงนะครับ ก็ถือว่าน้ำหลายปีนี้พายุโนรูเข้ามา ทางบ้านพี่น้องเป็นจังไดแน่นอนนะครับ ได้ยินข่าวว่าพี่น้องชาวบ้านชาวอุบลนะครับแล้วก็ขอนแก่น ได้รับผลกระทบจากพายุโนรูเต็มๆนะครับก็ฝากความห่วงใยไปถึง สุขุสุคนน้ำนะครับเนาะน้ำท่วมปีนี้ก็โอ้รู้สึกว่าสิหนักแน่อย่างน้อยนะครับทั้งกรุงเทพกรุงไทยคือกัน มันก็จำเป็นแล้วพี่น้องเนาะภัยธรรมชาติครับเฮา หามมันบ่ได้ นะครับฝนฟ้าอากาศ แนวมันหามบ่ได้เนาะมันสิมาจังไดมันก็บ่บอกเฮาว่าเอ้ยกูสิตกเด้อพายุกูสิเข้าเด้อเฮ้ยมันก็บ่บอกพี่น้องมันก็มาเลยครับก็เฮ็ดให้เฮา ได้รับผลกระทบเต็มๆนะครับชาวไร่ชาวนาเฮาบ่ว่าสิเป็นในเมืองนะครับน้ำก็ท่วมไป หลายผู้หลายคนก็ฝากความห่วงใยนะครับขอเป็นกำลังใจให้สุขุสุขคนกันแล้วกันครับ สำหรับ หน้าภูเขาวุสุแนนก็ได้รับผลกระทบอยู่ครับแต่ว่าแห่งบ่หลายดอกเดี๋ยว สิไป อัปเดตให้เบิ่งเทื่อหนึ่งก็แล้วกันครับว่า ทางหน้าภูเขาวุสุแนนนี่ได้รับผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นโนรูบ่ นะครับแต่ว่ากับมื้อนี้ก็เขาเว้นก็เลยมาอัปเดต ตอนเช้าๆนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เอาบ่มีหยังหลายครับก่อนสิอำลาพาจากกันไปก็ฝากความห่วงใยไปถึงสุขุสุขคนกันแล้วกันนะครับที่ได้รับผลกระทบจาก พายุไต้ฝุ่นโนรูพี่น้องชาวบนชาวขอนแก่นหรือว่าชาวต่างจังหวัดภาคอีสานต่างๆนะครับหลายจังหวัดอยู่ครับได้รับผลกระทบกะ ขอเป็นกำลังใจนะครับให้ผ่านพ้นวิกฤตตัวนี้ไปให้มันได้กันแล้วกันนะครับกับ โรคภัยไข้เจ็บกับพายุ เข้าไปเข้ามาแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บก็ยังมีอยู่ครับโรคโควิดก็ยังบ่ทันได้หายนะครับแต่ว่าก็เริ่มซาๆไปแล้วก็พี่น้องทางต่างจังหวัดทางขวางทางไกลบ่ว่าสิเป็นกรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองหน้าก็ รักษาสุขภาพกันสุขุสุขคนกันแล้วกันนะครับ ไปใส่มาใส่ก็ออกนอกเคหสถานก็ให้พกแมสพกเจลล้างมือกันสุขุสุขคนกันแล้วกัน ลาจากกันไปสากรพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีสุขุสุขคนสวัสดีครับ